ใครอยากจะรู้รหัส รหัส เลขนำโชคของงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนซึ่ง อ่าวันที่สิบหกมีนาคมอะค่ะอ่าครูเบญเนี่ย ได้ ได้ถอดออกมาว่ามันมีตัวเลขอะไรนะคะตรงมากๆครูเบญบอกว่ามันมีเลขเจ็ดนะคะงวดงวดที่แล้วก็ออกเลขเจ็ดจริงๆรัวๆให้ครูเบญด้วยครูเบญไปเร็วมาเร็วเคมเร็วแล้วก็จบเร็วครูเบญจะได้ไปสอนถอดรหัสชีวิตต่อนะคะทุกท่านโอเคค่ะ
กดหัวใจ
อ่ะมาเช็คซิว่ามันจะออกตัวนี้อีหลีบอนะคะ นะคะครูเบญจะใบให้เด้อพี่น้องเด้อหนึ่งแปดนะคะ ผู้ใดไม่อยู่ได้ใจนะคะหนึ่งหนึ่งนะคะ หนึ่งหก นะคะแปดหนึ่ง อ่ะนี่นะคะ ครูเบญไปแล้วเข้มเลี้ยวเนี่ยครูเบญจะฝากไปสอนถอดรหัสชีวิตพี่น้อง นะคะ แป้ง อ่ะ บอกในไลฟ์สดนี้เท่านั้นบอกในไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคะ เลขเลขบนนะพี่น้องเด้อที่ครูเบญดูได้มันจะมีหนึ่ง มีหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหกเฮ้ยเออมันสิมีเลขเป่าบ่เฮ้ยพี่น้อง มันก็ไม่แน่นะ นะคะ แล้วก็แปดหนึ่งสามตัวอย่าลืมแปดหนึ่งหกแล้วก็แปดหนึ่งสามตัวอย่าลืมแปดหนึ่งหกเด้อ
ไปแล้วเด้อ
อ่ะครูเบญจะไปแล้วนะคะ
เฝ้า
คน
เฝ้าจดเฝ้าจำเด้อ
เฝ้าจดเด้อค่ะเฝ้าจดเด้อครูเบญบอกสมิธแล้วครูเบญจะไปซ้อนถอดรหัสชีวิตต่อและคนที่จะได้ศาสตร์ถอดศาสตร์นี้ไปเด้อก็คือคนที่มาเรียนถอดรหัสชีวิตเด้อพี่น้องเด้ออ่ะเดี๋ยวครูเบญจะไปสอนต่อแล้วนะคะทุกท่านพอดีว่าวันนี้ครูเบญเรียนอ่าสอนถ่ายทอดวิชาเกี่ยวกับรหัสตัวเลขถึงถึงถึงตรงนี้พอดีก็เลยอยากที่จะมาถ่ายทอดให้ให้ทุกท่านด้วยนะคะเพื่อที่จะอ่าได้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อเผื่อมันมีเลขอะไรที่มันตรงใจให้ครูเบญมันเหมือนเลขในใจที่หนูคิดไว้เลยค่ะอุ้ยทุ่มมาเลยก็อย่าขายนาขายบ้านเด้อก็เล่นเบาๆนะคะพอดีพอดีนะคะแล้วก็ใช้วิจารณ์ขอแคปหน่อยค่ะอ่ะแคปเลยค่ะแคปเลยค่ะ แคปตอนนี้ได้เลยค่ะแคปได้เลย